สวัสดีครับ ผมโมชินะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการรวมรูปโดยใช้ Photoscape นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับแล้วก็เปิดไปที่โปรแกรม Photoscape กันก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับเรากดไปที่เมนูนะครับ การจัดหน้าครับ จากนั้นนะครับเราให้ดูที่ทางขวาก่อน คือว่าเราจะได้แบบรวมรูปแบบไหนกี่รูปกี่รูปนะครับ5รูป6รูปหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ สมมติตอนนี้ผมเลือกจะเป็น 5 รูปแบบนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเรามาที่ทางซ้ายนะครับ เราก็ไปตำแหน่งรูปที่เราต้องการนะครับ เช่นตอนนี้รูปผมอยู่ที่ My Picture ผมก็ My Picture นะครับ จากนั้นนะครับก็จับรูปที่ต้องการที่อยู่ตรงนี้จับลากลงเข้าไปเลยใส่ได้เลยนะครับโอเค ตอนนี้รูปผมรวมเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็กดบันทึกได้เลยครับ คราวนี้แล้วแต่เราจะเซฟครับว่าเราจะเซฟไว้ที่ไหน สมมุติผมจะเซฟไว้ที่ Desktop นะครับ เลือกไฟล์เป็นไฟล์นามสกุลอะไรนะครับ เป็น GIF แล้วกันนะฮะ page.gif แล้วก็เซฟครับ จากนั้นเรามาดูที่หน้าจอดีกว่านะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้ครับ page.gif ขึ้นมา preview ดูตัวอย่างครับ เห็นไหมฮะ ภาพรวมกันง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ เทคนิคนี้ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ